จริงไม่จริงนะครับโซแคมเบลเหน็บอาร์เน่อสล็อทว่าแค่โชคดีนะที่ได้รับมรดกของดีจากเจเกนคล็อปเฉยๆนะครับโซแคมเบลครับอดีตกองหลังของอาร์เซนอลเนาะมองว่าอาร์เน่อสล็อทกุนซือลิเวอร์พูลเนี่ยแค่โชคดีเฉยๆที่ได้รับช่วงต่อจากเจเกนคล็อปที่สร้างทีมลิเวอร์พูลไว้เป็นอย่างดี สล็อตเนี่ยเข้ามาคุมทีมแทนคล็อปนะแล้วก็พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ตั้งแต่ปีแรกที่รับงานคุมทีมขณะที่มิเกลอาร์เตต้าของอาร์เซนอลเนี่ยต้องใช้เวลาหลายๆปีเลยค่อยๆสร้างทีมขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อลุ้นเบียดแย่งแชมป์นะครับ ก่อนหน้านี้ครับคล็อปพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลโควิดครับ 2019-2020 ก่อนจะอำลาทีมหลังจากคุมทีมมา 9 ปีส่วนอาร์เน่สล็อตก็มาสานมาทำผลงานได้สุดยอดในซีซั่นแรกครับคว้าแชมป์ลีกทันทีที่เข้ามาคุมต่อจากคล็อปโดยแทบไม่ได้เปลี่ยนแปลงทีมมากเท่าไหร่มีเพียงแค่เฟเดริโกเคียซ่าที่เป็นแข้งใหม่รายเดียวในช่วงซัมเมอร์นั้นนะครับ แต่ในซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลเริ่มใช้เงินเสริมทัพเพื่อป้องกันแชมป์โดยคว้าทั้งอิซัก เอกิติเก้แล้วก็ฟลอเรนเวียตเข้ามาเสริมทีมอย่างไรก็ตามครับในมุมมองของโซแคมเบลครับมองว่าสิ่งที่อาร์เตต้าทำกับอาร์เซนอลนั้นน่าประทับใจกว่าเพราะต้องค่อยๆสร้างทีมขึ้นมาใหม่จากศูนย์นะครับ โซแคมเบลครับก็แสดงความคิดเห็นบอกว่า ผมว่าความช้าไม่ใช่เรื่องแย่นะบางคนก็โชคดีอย่างอาร์เน่สล็อตที่ได้ทีมที่ดีอยู่แล้วแล้วก็พาทีมได้แชมป์เขาแทบไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยโชคดีมากนักเตะตอบสนองดีเพราะผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาส่วนอาร์เตต้าก็ต้องค่อยๆปรับต้องเคลียร์นักเตะที่ไม่เข้าระบบออกไปก่อนถึงจะเริ่มสร้างทีมใหม่ขึ้นมาตอนนี้อาร์เซนอลมีทีมที่ลงตัวแล้วโดยเฉพาะกองหน้าซึ่งพวกเขาได้วิกเตอร์โยเครสมาช่วยในซัมเมอร์นี้ต้องหาวิธีเล่นให้เขาเข้ากับสไตล์ของทีมให้ได้และต้องสร้างทีมรอบๆเขาให้แข็งแกร่ง แล้วทางวิลเลียมสลีบาเองก็ไม่ต่อสัญญายาวจนถึงปี 2030 หรอกถ้าเขาไม่เชื่อว่าอาร์เซนอลจะคว้าแชมป์ได้เพราะฉะนั้นปีนี้พวกเขาต้องทำให้ได้ไม่ว่าจะยากแค่ไหนแต่ก็ต้องทำเต็มที่เพื่อให้ได้โอกาสนั้นมานะครับ อันนี้คือในมุมมองของโซแคมเบลนะครับเหน็บอาร์เน่สล็อตเล็กหน่อยว่าแค่โชคดีนะได้รับมรดกตกทอดของดีมาจากเจเกนคล็อป มาปีแรกก็เลยได้แชมป์กับหงแดงลิเวอร์พูลไปเลยนะครับจริงหรือไม่จริงอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงกับคำพูดของโซแคมเบลก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ